ทานข้าวด้วยกันไหมคะ วันนี้มีอาหารแบบนี้ อาหารอะไรเอ่ย มาดูกัน วันนี้ก็หมักไก่นะคะ หมักไก่ ไก่หมักน้ำปลา แล้วเดี๋ยวก็เอามาอบด้วยหม้อ แอร์ฟายเออร์ นี่นะคะ ใส่เครื่องไปเลยนะ หม้อหนึ่งก็อบได้ทีละ2ชิ้น เรามี3ชิ้น เพราะฉะนั้นอีก1ชิ้นเดี๋ยวอบทีหลังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อ2ชิ้นเขาเสร็จแล้วเราค่อยอบต่อ ตอนนี้เราก็ระหว่างนั่งรอก็มาคุยกันนะ มาเตรียมคุยกันค่ะ เล่าสู่กันฟังนะ เราก็นั่งรอเลยนะคะ ทำง่ายๆ เราเอาไก่ใส่ หม้อแอร์ฟรายเออร์เรียบร้อย เราก็นั่งรอไปเลย ก็อีกครึ่งชั่วโมงก็มานั่งคุยกันนะ อีกครึ่งชั่วโมงก็เสร็จนะคะ <coughs> วันนี้ก็เห็นแล้วนะ <coughs> อบอ้าวเหมือนเดิมนะคะ ยังเป็นช่วงของพายุวิภาอยู่นะ ตอนนี้ก็เข้ากรุงเทพเรียบร้อยแล้ว ฝนตกชุ่มฉ่ำน้ำท่วมขังหลายที่ ก็ค่อยๆระบายกันไป มันก็ต้องระบายได้อยู่แล้ว วันนี้เราก็ เอาไก่ออกมาเนี่ยตั้งแต่เช้าเลยนะ เอามาละลาย เพราะว่าซื้อไว้ก็ใส่ช่องฟิตใช่ไหมคะ อย่างที่เคยถ่ายให้ชมมาซื้อไว้เยอะแยะเลยก็ถ่าย ใส่ช่องฟิตไว้ แล้วก็ทยอยออกมาทำ เราก็เวลาเราซื้อเนี่ย เราก็ ชิ้น กิโลกว่าๆ 3ชิ้นเนี่ยนะคะ อย่างที่ทำให้ดู แต่เวลาที่ใส่หม้อแอร์ฟรายเออร์ก็ ครั้งหนึ่งมันได้ทีละ2ชิ้น และอีกชิ้นหนึ่งก็ทำทีหลังนะคะ เพราะว่ามันจำกัดได้ประมาณเท่านั้น อันนี้มันก็ขนาดมาตรฐานนะ หม้อแอร์ฟรายเออร์เนี่ยเขาก็มีขนาดเท่านี้ขนาดเดียวนะคะ ไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรของเราก็ใช้ฟิลิปนะ จะทำโฆษณาเขาดีไหมเอ่ย <laughs> นะ ก็คุยกันเล่นๆนะคะ ถ้าโฆษณา หม้อแอร์ฟรายเออร์ฟิลิปอยากเข้ามาที่ช่องนี้ก็เข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ลดราคาลงเยอะมากนี่ เท่าที่เห็นน่ะ เพราะตอนที่เราซื้อนี่ก็หลายปีแล้วนะ ก็นานๆทำทีอย่างที่เพื่อนๆเห็นน่ะ ตอนนั้นน่าจะเกือบหมื่น รู้สึกจะหย่อนไป 50 บาทนะ 9,950 หรืออะไรเนี่ยนะ หย่อนไป 50 บาท ก็10,000เนี่ย ตอนนั้นเขาก็กระเลิดเถิดเทิงมาก ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อแรกที่มี พอตอนหลังก็ลดราคาหลายปีนะ 3-4 ปีลดราคาเหลือครึ่งหนึ่งเลย เหลือ 6,000 กว่าบาท แล้วพอตอนนั้นก็มียี่ห้ออะไรต่างๆเนี่ย โนเนมจากจีนเนี่ยเข้ามาเหลือแค่ 2,000 3,000 อะไรเนี่ย จนกระทั่งว่ามอก.ออกมาตรวจเลยนะคะ เขาบอกมันไม่ได้มาตรฐานก็ถูกจับกันเป็นละลอกละลอกไปเนี่ย เพราะว่าถ้าของไม่ใช้ไม่ได้มาตรฐานเนี่ย ถูกมากๆอย่างเงี้ย 2,000 กว่าบาท มันก็อันตรายเหมือนกันเขาก็ออกมานะก็อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อย่างว่านะฟิลิปเขาเป็นยี่ห้อมาตรฐานนะคะตอนนี้จะตั้งราคาอะไรต่างๆทุกคนจะมีคู่แข่งหมดนะ เหมือนกับอะไรตู้เย็นหรือแอร์อะไรเนี่ยไฮเออร์นี่ก็เป็นของจีนนะคะพอเข้ามาในยี่ห้อที่เคยเป็น well-known เป็นยี่ห้อดังๆก็หายไปหมดนะเอาวันนี้เราก็ระหว่างที่นั่งรอไก่โอ้10 นาทีผ่านไปนี่หอมมากนะคะเขาเริ่ม มันก็เริ่มที่จะ ค่อยๆค่อยๆสุกนะมันจะคล้ายๆกับกิวนะคะ ในความมีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีไขมันของไก่เนี่ยเพราะไก่ก็อย่างเห็นนะคะมันจะมีในผิวหนังเขาก็จะมีไขมันเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเอาไปทอดเดี๋ยวนี้เราก็จะใช้วิธีอย่างเนี้ย หนึ่งคือสุขภาพเราได้ไม่ต้องมีน้ำมันเติมเข้ามาแล้วก็เราก็ใช้น้ำมันของไก่ของเขาเนี่ยนะคะเอาให้เขา อบตัวเขาเองให้เขาสุกด้วย Air Fryer เนี่ย เราก็ใช้ทีละ20นาทีนะแล้วเดี๋ยวพอได้เวลา20นาทีปุ๊บก็ตึ้งมาเราก็ค่อยไปกลับด้านเขานะคะเพื่อจะได้ว่าสวย สุกทั้งสองด้านเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นก็ใช้เวลา ประมาณ35นาทีนะ20นาทีผ่านไปแล้วก็อีกครั้งหนึ่งพอเรากลับแล้วก็แค่ใช้แค่15นาทีก็พอนะคะเนี่ยแล้วก็นั่งคุยกันไปเดี๋ยวสุกแล้วเพื่อนๆมารอชมกันว่า จะสวยน่ารับทานขนาดไหนนะคะเราก็ทำอาหารอย่างเงี้ย ทำง่ายๆมีเครื่องมือเครื่องใช้อะไรอะไรที่สบายๆเนี่ยแล้วระหว่างทำเราก็มานั่งคุยกันเดี๋ยว สุกแล้วมาคุยกันต่อจะถ่ายให้ชมนะคะว่าสวยงามน่ารับทานขนาดไหนแล้วมาทานด้วยกันเวลาที่เขาสุกแล้วนะคะรออีกประเดี๋ยวหนึ่ง
เดินมาดูค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องกลับด้านเขานะ เขาสุกด้านหนึ่งแล้วเราก็จะต้องกลับเพื่อให้อีกด้านหนึ่งได้ไฟนะคะ จะได้นี่นะ เรากลับด้านเขาเสร็จแล้วให้อีกด้านหนึ่งเขาขึ้นมา เกี่ยมด้วยแรงลมของเขานะคะ ระหว่างนี้ก็เปิดโทรทัศน์ไปด้วยนะ เพื่อนๆก็คงได้ยินข่าวช่วงนี้ก็จงเป็นข่าวไทยกับกัมพูชาเนี่ยนะคะ เราก็เปิดฟังข่าวไปด้วยแล้วเราก็อบไก่ของเราไปด้วยอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมได้เวลามาทานกันแล้วอันนี้เราก็ใส่เข้าไปอีกหนึ่งชิ้นที่เหลือที่ยังไม่ได้อบนะคะ ใส่ต่อเข้าไปอันนี้นะ ชิ้นเดียวเต็มเต็มจะเต็มเต็มหม้ออันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาตั้งโต๊ะกันนะ มาทานด้วยกันนะคะ ก่อนทานยังร้อนอยู่มาคุยกันก่อนคุยกันต่อนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้เวลาทานกันนะคะ เวลานี้ก็ 11 โมงกว่าๆนะคะ เท่าไหร่ โอ้11 โมงตรงนะคะ เห็นไหมใช้เวลาไม่นานนะ เราก็คุยกันไปด้วย แล้วก็ทำอาหารไปด้วยนะ แล้วก็สลับเวลามานั่งคุย จะได้ถ้ารอให้เสร็จเลยทันทีเนี่ยก็คงไม่ได้ นี่นะ นะคะ วันนี้ อันนี้เป็นไก่ แช่น้ำปลานะคะ แล้วอบด้วยหม้อแอร์ฟายเออร์อย่างที่ถ่ายให้ชมเห็นแล้วนะ กรอบกำลังดีนะคะ ก็ยังไม่ทานนะ อันนี้ยังร้อนมากนะคะ เพิ่งออกจากหม้อมาสดๆร้อนๆ แล้วก็มาตั้งโต๊ะเลยนะ มีข้าวแล้วก็ มีแคบหมูอีกหนึ่งอย่างนะคะ เดี๋ยวขนมค่อยออกมาแล้วกัน ถ้าออกมาเลยพร้อมๆกันตอนนี้ เดี๋ยวจะตั้งไว้ นานไปนะ ก็เดี๋ยวก็คุยกันอีกสักประเดี๋ยวหนึ่งแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยทานให้เขาเย็นพอสมควรหน่อย ไม่งั้นให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ละอุ <laughs> ข้างในก็ละอุนะ อันนี้ก็ อีกชิ้นหนึ่งกำลังอบอยู่ ก็เดี๋ยวเก็บไว้ให้คนข้างหลังเขาทาน ถ้าวันนี้ปกติทาน1ชิ้น1ขาเนี่ยนะคะ ถ้าอย่างนี้ก็เรียก1ตัวแล้วใช่ไหม2ขานะคะ <laughs> ไก่นะนะคะ เราก็ซื้อ3ชิ้นเนี่ย ปกติก็จะซื้อใส่ถุงมาแพ็คอย่างที่เคยถ่ายให้ชมอ่ะ มันก็จะเกินกิโลกว่าๆนิดๆกิโล1ขีดอะไรเนี่ย แล้วแต่ความใหญ่ความ ไก่เล็กไก่ใหญ่นะ บางทีเขาก็2ขีดครึ่ง บางทีก็3ขีด ไอ้อย่างเงี้ยแล้วแต่นะคะ หรือบางทีก็3ขีดกว่าเนี่ย ก็ประมาณเนี้ย ใกล้ๆกิโลหรือเกือบกิโลนะ เราก็ บางทีเราก็ให้ใต้ชิ้นเล็กเราก็ซื้อ4ชิ้นก็ได้กิโลนะคะ แล้วแต่เพราะของอย่างนี้ แล้วแต่เขาจะเอามาขาย ปกติเราก็จะเข้าไปในโลตัสน่ะ โลตัสก็เป็นของ CP ทุกอย่างเป็นของผลิตภัณฑ์ CP หมด เราก็อิ่มอร่อยกับ CP CP จะเข้าโฆษณาอันนี้ก็ได้นะคะ <laughs> ก็ไม่ว่ากันคุยหยอกล้อกันแล้วกัน ถ้าเป็นจริงได้ก็โอเค JeezzyY ยังว้าเหวอยู่เลยนะ สนับสนุนช่อง JeezzyY ด้วยกัน มีโฆษณาเข้ามาหรือเพื่อนๆเข้ามากดติดตามกดซื้อนั่นซื้อนี่ก็ได้นะคะ คุยกันสบายๆอย่างเงี้ย แล้วก็มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ เดี๋ยวอีกสักประเดี๋ยวก็นะ คงจะได้เวลาทานแล้ว คุยเยอะก็ คอแห้ง วันนี้ก็เลยสระผมใหม่อีกทีนะคะ เพราะทำท่าว่าจะกลับมาเป็นหวัดใหม่อีกครั้งหนึ่งอย่างที่คุยให้ฟังอ่ะ ไปโดนฝนมาวันก่อนแล้วเราก็ยังไม่ได้สระผมเพราะอากาศมัน มืดครึมอึมครึม วันนี้ก็ดูแล้วก็มีอากาศเยอะขึ้นหน่อย ฝนตกแค่ 20-30% แล้วก็อ่างงั้นโอเค มันไม่ได้ ขมุกขมัวมากมายก็เลยนะคะ จัดไปก็อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำอาหารการกิน ที่จริงวันนี้ก็อยากจะทานขนมจีนน้ำยาขนมจีนน้ำพริก พอดีเขาแม่ค้าบอกขายดีมากหมดไปแล้วก็ไม่เป็นไร เราก็ทำไก่ไว้แล้วทีแรกก็จะเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งเพราะไก่เนี่ยต้องหมักตั้งแต่เช้านะคะ หมักตั้งแต่7 โมงเช้าออกมาจากช่องแช่แข็งก็มาละลายน้ำแข็งแล้วก็มาหมักน้ำปลาเลย หมักไว้ เกือบเกือบ ครึ่งชั่วโมงกว่า นะคะ แล้วก็ไปอาบน้ำแต่งตัวมาแล้วก็มาเข้าเนี่ยอย่างที่ถ่ายให้ชมเนี่ยนะคะ ก็เนี่ยเราก็จะทำอะไรประมาณเนี้ย10 โมงกว่าๆแล้ว 11 โมงก็10 โมง 11 โมงกว่าๆเริ่มหิวนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ได้เวลาทานกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวลงรูป
เดินมาดูอีกหนึ่งชิ้นนะคะ เกือบจะสุกแล้วเลยจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชม อีกประเดี๋ยวเดียวก็จะเห็นแล้วนะ เดี๋ยวนี่ไฟแดงเขาเกือบจะขึ้นมาแล้วนะคะ จะได้ชมว่าเราทำทั้งหมด 3 ชิ้นเลยนะ มาแล้วเป็นยังไงคะ สุกดีแล้วนะ โอเคค่ะ
สวยเลยค่ะสวยเลย
อ๋อ ยังขาวๆอยู่อีกนิดใช่ไหม
โอเค งั้นโอเคนะ
ต่ออีกประเดี๋ยวก็ได้นะ เดี๋ยวเขาก็จะ นี่นะโอ้โห นี่น้ำมันยังฟอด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 อยู่นะคะกำลังสุก อันนี้ร้อนจีเลยนะคะ หม้อนี้เขาร้อนนะ
โอเคค่ะ ให้ชมแล้วก็ขออนุญาตทานนะคะเดี๋ยวมีขนมตามมาทีหลังก็แล้วกัน ถ้าชื่นชอบJeezzyYในการคุยกันสบายๆอย่างนี้ทำเป็น vlog การใช้ชีวิตนะคะ ของตัวเองผู้สูงวัยและบางวันก็ออกไปนอกบ้านบ้าง แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ในบ้านแล้วเดี๋ยวมาพบกัน บ่าย3 โมงนะคะ JeezzyY Live Talk ทุกบ่าย3นะคะ ติดตามชมกันได้ค่ะ ถ้าชื่นชอบ JeezzyY สไตล์นี้ก็กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย กดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าชื่นชอบกดติดตามดูทุกๆคลิปนะคะ ก็คงไม่ซ้ำกันหรอกแต่ละวันก็เปลี่ยนแปลงอาหารไปเรื่อยๆ วันนี้คุยกันเท่านี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ มาเป็นกำลังใจให้JeezzyYด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
Thank you for watching me. Please subscribe, like and share and meet me again the next clip. Bye bye.